สวัสดีค่ะเรียนแจ้งไปยังคณะคุณครูนะคะที่รับผิดชอบในส่วนของตัวชี้วัดทั้ง สิบหก ตัวชี้วัด ตอนนี้เจี๊ยบได้ทำในส่วนของเว็บไซต์เพื่อให้ท่านกรรมการนะคะมาดูในส่วนของข้อมูลในส่วนของออนไลน์นะคะ ให้คุณครูทุกท่านนะคะคลิกไปที่ลิงก์ Drive ที่เจี๊ยบได้แชร์ไว้ให้แล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นใน Drive ในส่วนของเว็บไซต์ Google Site ที่สำหรับประเมินก็คือชื่อนี้เลยค่ะ ประเมินสมศห้านะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ ให้คุณครูทุกท่านนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่งาน ในส่วนของเว็บไซต์ของ Google Site ทันทีนะคะ แล้วทำไงต่อในส่วนของตัวชี้วัดของตัวเอง ให้คณะคุณครูนะคะ สามารถคลิกได้ที่ขนมชั้น สามชั้นตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่คลิกหนึ่งครั้งนะคะ ไปที่มาตรฐานของตัวเองอย่างเช่น ครูเจี๊ยบนะคะ รับผิดชอบตัวชี้วัดที่ สองจุดหก ก็จะมาคลิกที่ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก ตามนี้นะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวชี้วัดที่ สองจุดหก เราจะใส่อะไรบ้าง กรณีที่เรายังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ครูเจี๊ยบได้ทำตัวชี้วัด แล้วก็ชื่อตัวชี้วัดของแต่ละทุกท่านไว้เรียบร้อย หรือบางทีมันจะมีตัวในในส่วนของตัวอักษรนะคะ ยกตัวอย่างที่ สองจุดสาม ใช่ไหมคะ ตัวนี้ทุกท่านสามารถลบทิ้งออกไปได้ เพราะเราจะไม่เอาตัวนี้มาใช้นะคะ เราจะไปที่ในส่วนของรายงานตัวชี้วัดที่ตัวเองรับผิดชอบ อยู่ที่ Word นะคะ คือเราจะสรุปรายงานที่เราจะทำทุกอย่างลงใน Word ของเราเรียบร้อยแล้ว แล้วเราเซฟเป็น พี ดี เอฟ นะคะ ทุกคนเซฟเป็น พี ดี เอฟ นะคะ นามสกุลเป็น พี ดี เอฟ ตัวชี้วัดของตัวเองเลยนะคะ แล้วก็เซฟเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ขึ้นมาใช่ไหมคะ หลังจากนั้นให้ทุกท่านนะคะ ไปที่ไดรฟ์ของตัวเองใน Google นะคะ แล้วให้พวกเรานะคะ ไปที่ในส่วนของไดรฟ์ตัวเอง ไดรฟ์ของฉัน ตอนนี้เจี๊ยบได้ทำในส่วนของตัวชี้วัดของตัวเองที่ สองจุดหก ไว้ในไดรฟ์ ก็จะอัพไฟล์ที่เป็นตัวรายงานเมื่อกี้ เข้าไปที่ไดรฟ์ของตัวเอง ก็คือตัวชี้วัดที่รายงานตัวชี้วัดที่ สองจุดหก ที่เป็น พี ดี เอฟ รายงานอยู่ที่ My Document นะคะ เมื่อกี้เก็บไว้ที่ My Document รายงานตัวชี้วัดที่ สองจุดหก Open เข้าไปค่ะ พอดีมันมีไฟล์อยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตแทนที่เดิมนะคะ ก็คือตัวนี้เขาก็จะเข้ามา เมื่อเข้ามาแล้วเรามากลับมาที่ในส่วนของเว็บไซต์โรงเรียนเมื่อกี้ค่ะ สมมุติว่าเรามาที่ตัวชี้วัดที่ สองจุดหก กรณีที่เป็น สองจุดหก นะคะ คลิกที่ สองจุดหก เมื่อกี้ลบข้อมูลทุกอย่างไปแล้ว ให้เราไปที่คำว่า Drive ตรงมุมขวามือนะคะ แล้วมันคือ Drive My Drive ก็คือ Drive ของฉัน หาโฟลเดอร์ตัวตัวชี้วัดที่ สองจุดหก ที่เราสร้าง มันจะเป็น Drive ของใครของมันนะคะ ไม่เกี่ยวกัน แต่เราจะแชร์ Drive แค่ Drive ของเว็บไซต์เท่านั้นที่ทำงานร่วมกัน เราคลิกที่รายงานตัวชี้วัดที่ สองจุดหก แล้วกดแทรก ตัว พี ดี เอฟ เมื่อกี้จะเข้ามา แต่เผอิญมันอยู่ข้างบนใช่ไหมคะ เราสามารถจับลากขึ้นมาไว้อยู่ ให้มันอยู่ข้างบนตัวนี้ก็ได้ อ่ะ ปึ๊บ มันต้องอยู่แทนที่ตัวนี้ค่ะ แล้วเราขยายงานตัวนี้ ปึ๊บ อ่า ตัวนี้ก็คือไฟล์ พี ดี เอฟ กรรมการสามารถมาดูตัวรายงานของเราในตัวชี้วัดของเราได้ เวลาในอยู่ในมุมมองของเว็บไซต์นะคะ ส่วน See More คืออะไรคะ See More ก็คือเอกสารทุกอย่างที่เรามีเพิ่มเติมในไดรฟ์ของเรานั่นเอง ก็คือตัวชี้วัดที่ สองจุดหก นั่นเอง ให้เรามาที่ข้างหน้าไดรฟ์ของเรานะคะ แล้วให้เราคลิกที่จุดสามเหลี่ยม เอ้ย จุดสามจุดนะคะ แล้วกดแชร์ กดแชร์ แล้วก็กดทุกคนที่มีลิงก์ อ่า แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ หลังจากนั้นมาทำอะไรคะ มาที่ สองจุดหก ของตัวเองนั่นเอง คลิกตรงที่ See More มันจะเกิดสถานะลิงก์ขึ้นมาใช่ไหมคะ คลิกที่ See More แต่มันเป็นลิงก์เดิมที่เป็นของ พี เอ ของครูเจี๊ยบนะคะ ดังนั้นให้กดที่รูปนาฬิกา กดที่รูปสัญลักษณ์ปากกานะคะ แล้วตัวเนี้ยลบทิ้งค่ะ แล้วไอ้ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ เรากดคลิกขวานะคะ แล้วก็เลือกเพจ แล้วกดคำว่าใช้แค่นี้ก็เสร็จค่ะ ในส่วนของมุมมองการมองนะคะ กดที่สัญลักษณ์ตัวนี้ ตัวนี้คือตัวที่เจี๊ยบแก้ไขข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว กรรมการก็จะมาเปิดดูในส่วนของการรายงานมาตรฐานตัวชี้วัดที่ส่วน สองจุดหก นะคะ แล้วอ่ะถ้ากรรมการอยากดูอะไรเพิ่มเติม มันก็จะคลิกไปที่ See More ก็คือไปที่ไดรฟ์ของเจี๊ยบที่ทำไว้ในไดรฟ์ มันก็จะเป็นเอกสารทั้งหมดที่เรารวบรวมทุกอย่าง แค่นี้เองค่ะ รบกวนให้คณะคุณครูทำในส่วนของตัวชี้วัดอัพตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวชี้วัดไหนที่ไม่ใช่ของตัวเองก็อย่าไปแก้ของเขานะคะ ขอบคุณค่ะ